สวัสดีครับมาพบกับพวกเราในช่องน้องมากมีครับผม นี่จากตัวน้อยครับนพเก้าครับเกิดใหม่ครับ มาอยู่กับพี่มากมีครับพอใกล้ๆครับวันนี้ นี่ครับเดินเล่นครับผม นี่มุดใต้ท้องแม่ครับ ออกมาไหมอือออกมาเลย นี่ครับ น่ารักมากครับเนาะ กำลังถูครับนะครับผม ครับน่ารักน่ารักครับผมฝาก เอฟ ซี ครับ นะครับ เกิดได้สิบกว่าวันนะครับผมนี่ แข็งแรงมากครับนะครับ หางยาวดีครับผมเนาะ เทียบกับหางแม่แล้วครับผมแม่หางสั้นๆนะครับ ลูกนี่หางยาวครับตรงครับเนาะ ถือว่าลักษณะใช้ได้เลยครับนะครับผมน้องปลายเชือกนี้ นี่ครับ เฮ้ยน้ำงวง น้ำมูก ครับ น่ารักมากครับผม นี่ หรือเจ้ามากมีครับกำลังกิน สับปะรดอยู่ครับผม กินต้นสับปะรดครับ เดี๋ยวอีกประมาณ สี่เดือนกว่าก็จะได้น้องแล้วครับผมนะครับ <laughs> กินอย่างอร่อยอร่อยครับผม มาต่อครับครับหลังจาก พาสองสาวเข้าที่พักครับผมเนาะ อยู่กับน้องมากมีครับ นะครับวันนี้อยู่คอกครับผม นะครับได้สับปะรดมากินนะครับผมเนาะ นี่จาก มาดูตัวเล็กอีกหนึ่งเชือกครับนี่ครับ นพเก้าครับผม นอนน่ารักมากครับ นี่ครับ เอฟ ซี กำลังนอนหลับเลยครับ ดูคุณแม่ <laughs> เอาดินปก นี่ครับ นอนหลับปุ้ยเลยครับผม ลืมตาดูละ ลืมตาดูละ ตื่นไหมตื่นไหม นอนนานแล้วครับผมเนาะ ดูทำปากยุบยิบยุบยิบ เหมือนเด็กน้อยขี้เศร้าครับ น่ารักมากครับผมเนาะ อุ้ยอุ้ย จะลึกครับ เออบิดขี้เกียจครับ บิดขี้เกียจ นี่ครับลูกแม่คริสต์มาสครับผมเนาะ นี่มีพี่สาวชื่อว่าน้องโอนครับอ้า พระ อุ้ย นี่ ช้างน้อยเกิดใหม่ครับอายุสิบกว่าวันครับผมเนาะ น่ารักมากครับแข็งแรงด้วยครับผม เป็นน้องพลายครับพลายนพเก้าครับ อ่ะคือมัน เป้าดินเลยเต็มลูกอยู่ อืมอืม นะ นพเก้าครับเนาะ เชือกที่เก้าสิบเก้าครับ จะขึ้นเพิ่มเก้าสิบแปดครับนี่เก้าสิบเก้าครับผม นะครับ ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นเออดูครับลุกขึ้น กดขากดไอ้ มัดขานะครับ คุณแม่ขยับให้นอนครับ น่ารักครับผมเนาะโอ้ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้วครับผม น่ารักมากครับอี ดูครับ ลุกมาก็บิดขี้เกียจครับผม มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว นี่ครับเป็นน้องพลายครับเนาะ ตัวก็ ถือว่าไม่เล็กเท่าไหร่ครับเนาะ ถือว่าตัวโตอยู่ครับแข้งขายาวดีครับผมเนาะ เทียบกับแม่แล้วก็สมส่วนอยู่ครับผม แม่ก็ไม่ตัวไม่ใหญ่เท่าแม่ทองคูณครับ นะครับ แข็งแรงครับดูครับกินหญ้าเป็นแล้วครับเอ้ย ใช่เหรอ ใช่เหรอกินหญ้าแล้วเหรอ <laughs> ดูครับน่ารักมากครับผม ตัวน้อยๆตัวน้อยๆ เฮ้ย แล้วก็ น่ารักมากครับ เอฟ ซี เนาะ โอ้ลมลมลม ลม ลมตัวลงนอนครับ อุ้ยน่ารักมากครับผม น้องนพเก้าครับวันนี้มีโอกาสได้ถ่ายครับเนาะ นะครับ <laughs> ขาพันกัน <laughs> น่ารักมากครับ นอนเล่นเนี่ย อยู่ใต้ท้องแม่ครับ แม่ไม่ดุครับเนาะแม่นิสัยดีครับ เลี้ยงลูกดีด้วยครับผมเนาะ มีลูก เชือกที่สองครับเป็นน้องพรายครับ ไอ้เจ้าตัวนี้เป็นอะไรนี่ อันนี้เดี๋ยวก็มีน้องแล้วครับผมเนาะ ประมาณพฤศจิกาครับมาลุ้นกันได้จะได้พังหรือพลายครับเนาะ นะครับ สามสองเชือกครับผมเนาะแม่ทองคูณจะออกเจ้านาโนเชือกแรก เชือกสองมาก็เป็นตัวพลายครับเป็นช้างพลายครับ คริสต์มาสครับผม ช้าง พังเชือกแรกครับลูกเชือกที่สองก็เป็นช้างพลายครับ เรามาลุ้นกันว่า แม่ของเจ้าตัวนี้จะได้พังหรือพลายครับผมนะ นะครับ เดี๋ยวไปหาเกี่ยวหญ้าตีนตุ๊กแกให้เขาสักหน่อยครับผม นี่ก็สายแล้ว นะครับ ครับน่ารักน่ารักครับผม เอฟ ซี ครับ <laughs> อันนี้เป็นช้างของ สวนนงนุชนะครับผมเนาะช้างบริษัทครับ น่ารักมากครับผม ครับดูทางนี้ครับ ชอบอยู่ขาหลังแม่ครับเนาะทุกเชือกทั้งช้างพลายนี่ครับ ดูครับผม <laughs> เหมือนกันหมดเลยครับเนาะเหมือนคุณเพิ่มเลยครับ <laughs> นี่ครับกินนมครับผม ตื่นมาก็กินนมครับหานมกิน คุณแม่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับผมเนาะ อืม ไม่โตเท่าไหร่ครับ ตัวพอๆกับแม่เจ้ามากมีมั้งครับอาจจะสูงกว่านิดหน่อยครับผม แม่เจ้ามากมีตัวยาวกว่าครับ อันนี้ขายาวกว่าครับผม เป็นตัวเล็กตัวเล็ก โอ้วิ่งกินนมครับ นะครับแข็งแรงมากครับผมอืม กินนมแล้วครับ อีกไม่นานเกินรอครับเนาะลุ้นเจ้ามากมีต่อครับน้องเจ้ามากมีครับผม ประมาณพฤศจิกาครับมันจะมี ตัวน้อยๆมาฝาก เอฟ ซี ครับน่ารักน่ารัก ครับผม แม่น้องน้ำหวานได้น้องพังเนาะครับเนาะ แม่นะแม่น้ำหวานได้น้องพัง อันนี้ ปีนี้ช้างใหม่เกิดใหม่เยอะครับ มีอะไรตัวนี้ฮิ อะไรนี้ อะไรนี้ <laughs> เจ้ายาป่ะ ดูน้องกินนมครับ อยู่ใต้ท้องแม่ครับ อร่อยไหม อันนี้อยากกินนมกับเขาป่ะฮะ อยากกินนมกับเขาป่ะ นี่ครับ